รถท้องถิ่นขบวนที่สี่สี่หกนะครับแล้วครับ เอาแล้วครับ สี่สี่หกนะ นะเอาแล้วครับ อ่ารถเป็นไรครับ จะห้ามรอยึดนะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยนะ เราต้องล่าช้านะเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้ว ขอให้ขอให้ขอให้ท่านขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ คันนี้คันเสริมนะครับสีสวยอะมาจากโรงงานทุ่งสงครับ เหมาหมู่คณะจะอวดทุ่งสงนะครับหมู่คณะนักเรียนนะครับ และคันนี้ด้วยนะครับ สีแดงทั้งสามคันเลยคันนี้นะครับปิดท้ายนะครับปชส สี่สองเก้านะครับโอ้โห บ๊ายบาย ขอเดินทางโดยโดยสวัสดิภาพนะครับประสบความโชคดีนะครับหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟจะมีโอกาสได้ใช้อีกครับขอบคุณครับ